รีวิวขนมสีแดงทั้งหมดในเซเว่น ทำไมแก้วสีเขียวที่จริงคือโอวัลตินช็อกโกบูมต้องไปกดมาจากตู้กดอะเข้มข้นโคตร
เอาเรื่อง
อร่อยมากทำไมชงโอวัลตินที่บ้านไม่เคยได้อย่างนี้เลย
แบบนี้ต้องฉันรวม
นี่ลงไปเลยจ้า หอมหมอแบบสุดๆ อันไหนที่คุณคิดว่าเข้าชี้มาเลย
เขาว่าอันนี้
เป็น toast โอวัลติน
ฉีกฉีกลงไปนะ ให้มันได้ feel แบบปังเย็นนะแล้วก็ใส่กำมะลองลงมา แล้วก็โรยโอวัลตินเฟลกปิดท้าย
ลองกิน toast ก่อนเลย ไม่คิดว่าจะเข้ากันก่อนตายต้องได้กิน มาการูนจุ่มโอวัลตินมันอร่อยแบบเข้มข้นมากอะ
โอวัลตินอร่อยจัดเลยอะ
ให้แบบเต็มร้านไม่หักเลย ตาเขาเลือก ตาเขาเลือก
ช็อกโกแลตมูส
โปะลงไป โอวัลตินไข่มุกพุดดิ้งตบท้ายด้วยถังหูลู่ อร่อยปะ
เขาว่านะอะไรที่เป็นช็อกโกแลตเข้ากับโอวัลตินหมดเลย
ละมันละมุนขึ้น360 องศา ถังหูลู่จุ่มโอวัลติน เอ้ย
กวนตีนเข้ามาแม่ง
ไปลองที่ตู้กดเซเว่นของโอวัลตินช็อกโกบูมกันได้นะทุกคน นี่หน้าตาตู้จะเป็นแบบนี้